สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมนะฮะใน channel ของต้นยูสคาร์เกรด A นะฮะแล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะฮะ ฝ่าย service นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือ 2 เกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะฮะมีรถเข้ามาใหม่1คันสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับที่ทุกคนกำลังมองหาอยู่ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับเรากำลังมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจจะหารถครอบครัวสักคันหนึ่งนะฮะที่ได้ชุดแต่งครบ แล้วก็สภาพเดิมๆนะฮะแล้วก็ประวัติเข้าศูนย์ตลอด วันนี้มีแล้ว 1 คันนะฮะคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังอยากได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับคันนี้นะฮะเป็น Toyota Fortuner นะครับ 2.5V นะครับปี 2013 จด 14 เข้ามาใหม่วันนี้นะฮะวันที่ 23 มิถุนายนเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับผมน้องๆทีมงานก็ล้างทำความสะอาดภายนอกให้แล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้นะครับผมคันนี้เพื่อรีวิวเริ่มต้นให้กับลูกค้าได้รับชมก่อนนะฮะคันนี้สวยๆเลย เรามาดูความสวยงามของคันนี้กันนะฮะก่อนจะไปดูคันนี้กันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะฮะสำหรับ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะเดี๋ยวแจ้งราคาคันนี้กันก่อนเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะฮะมาดูกันว่าราคาคันนี้เราขายเท่าไหร่นะฮะแจ้งราคากันเลยนะฮะราคาคันนี้เราขายที่ 665,000 บาทเท่านั้นนะครับผมจำเลขง่ายๆเลย 665 นะครับเลขสวยๆเลย 665,000 บาท กับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคันนี้กันเลยนะครับ ด้านหน้าของเขานะฮะก็เป็นโฉมหน้าแชมป์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะชุดโคมเลนหน้าเป็นโคมเลนโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะฮะมาพร้อมกระจกมองมุมด้านข้างนะฮะเพื่อการมองเห็นในการขับนะฮะแล้วคันนี้ก็มีตัวโครเมียมที่ตัวปลายจมูกระบายอากาศที่ฝากระโปรงมาให้ด้วยนะฮะแต่งมาให้ครบเลยหล่อๆเลยนะครับด้านหน้าของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะตัวสีรถเป็นสีขาวนะฮะดูสปอร์ตมากๆสำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็ลูกค้าเดิมนะฮะเป็นรถบ้านนะฮะผมเป็นรถบ้านใช้งานเดิมๆเลย แล้วก็เช็คศูนย์ได้นะฮะ maintenance ศูนย์ได้เลยประวัติดีนะครับผมคันนี้ รายละเอียดรอบคันคันนี้ก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะพร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว นะที่เจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่ฮะสเกิร์ตหน้านะฮะผมแล้วก็พร้อมล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะฮะดุมเลนะครับเป็นแม็กดำแดงนะฮะพร้อมตัวดิสเบรกฝาครอบดิสเบรก Brembo นะฮะสวยงามเลยนะครับคันนี้ยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นนะครับผมดอกยางยังลึกๆ ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับผมนี่ฮะ รายละเอียดคันนี้เพียงแค่ล้างผิวเบื้องต้นเท่านั้นนะฮะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรให้เลยนะฮะรถเดิมๆเราแจ้งกันก่อนว่ารถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุตีลังกาพลิกคว่ำกับเครื่องกับสีมาแน่นอนนะฮะ กระจกด้านข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะพับเก็บปรับองศาด้วยระบบไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้นะฮะตัวกาบบันไดข้างของเขาก็จะแต่งเพิ่มเติมมาให้ก็คือทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับโดยทำเป็นสีขาวแล้วก็แปะเฟรมในส่วนของด้านข้างมาให้อีกนะฮะตรงนี้นะฮะประตูทั้ง4บานนะฮะแต่งเพิ่มเติมมาให้ทำให้รถนี่มันดูแข็งแรงบึกบึนแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นสำหรับคันนี้นะครับคันนี้เรียกได้ว่าใครได้ไปคันนี้นะฮะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วก็ประวัติศูนย์ดีนะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะฮะไม่นั้นต่อได้เลยนะฮะ รถเดิมๆสวยๆเลยคันนี้นะฮะไม่มีชนนะครับผมมือจับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็มีเบ้ากันรอยเป็นโครเมียมให้ด้วยนะครับคันนี้กระจกทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็กระจกทุกบานการันตีนะฮะเป็นกระจกแท้เดิมนะฮะจากโตโยต้าทุกบานเลยไม่มีการเปลี่ยนกระจกกันสาดมีให้ครบนะฮะแล้วก็ rack หลังคาด้านบนนะฮะเป็น rack เดิมๆ standard เลยนะฮะเป็น rack สีดำนะตัวหลังคาด้านบนไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ adventure หน่อยนะฮะก็ไปเสริม rack หลังคาเพิ่มเติมได้นะครับผม มาดูด้านท้ายกันนะฮะ นี่ครับด้านท้ายก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะฮะล้อแม็ก4เส้นเลยเฉพาะชุดแต่งล้อแม็กเนี่ยก็หลายหมื่นนะครับผมต้องบอกเลยว่าหลายหมื่นมากๆใครได้คันนี้ไปผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะรถเดิมๆสวยๆเลยนะฮะแม็กขอบ17นิ้วนะครับเป็นแม็ก6ก้านนะครับเป็นแม็กดำขอบแดงสวยงามมากๆเลยนะสปอร์ตลงตัวมากๆคันนี้นะฮะแต่งมาให้ครบเลย นะฮะด้านท้ายของเขานะฮะก็แต่งมาให้อีกนะฮะเป็นสเกิร์ตหน้าหลังนะฮะแล้วก็ตัว scuff plate ของฟิสนะครับผมตรงนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นตัว 2.5 ตัว V นะครับเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับตรงนี้เป็นตัว 3,000 ที่ติดมาให้เก๋ๆนะครับตรงนี้ไม่ใช่เครื่อง 3,000 นะเป็น 2.5 ตัว V นะครับตัว VN Turbo นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มาพร้อมกล้องถอยเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานแล้วก็เจ้าของเดิมก็เดินสายกล้องบันทึกหน้าหลังให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไปซื้อกล้องใส่ได้เลยนะตัวนี้เป็น 2.5V ด้านบนนะเป็นสเกิร์ตเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันจากศูนย์เลยพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะขอบคิ้วโครเมียมหรือว่าตัวหนังสือที่เป็นตัว Fortuner นะฮะที่ขอบบนขอบป้ายทะเบียนเดิมๆนะฮะสวยๆเลยไฟท้ายนะครับเป็นไฟโดนัทนะครับผมตัวนี้ไฟท้ายเดิมๆสวยๆเลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวรถไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับผมการันตีให้เลยรถสวย มากๆนะครับผมคันนี้นะ นี่ฮะ ได้ชุดแต่งรอบคันนะฮะสปอร์ตลงตัวมากๆเลยคันนี้ นะนี่คือรายละเอียดภายนอกนะครับที่เรารีวิวเบื้องต้นให้ดูกันก่อนสำหรับภายนอกนะก่อนที่จะเข้าไปดูภายในนะฮะแล้วก็ฝาเปิดถังน้ำมันแต่งโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะครับผมรายละเอียดด้านซ้ายนะครับผมตรงนี้ล้อแม็กก็เดิมๆเลยยางปี 19 เหมือนกันนะฮะ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะตัวบันไดข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่งให้เรียบร้อยเลยนะฮะ สวยงามมากๆคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมวันที่ 23 มิถุนายนเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะลูกค้าหลายท่านที่ผมเคยโพสต์ไปใน YouTube เมื่อวานนี้นะฮะก็รอคอยรีวิววันนี้นะฮะวันนี้มารีวิวให้ดูกันแล้วรถเข้าใหม่ต้องแจ้งก่อนนะฮะรถรุ่นนี้หายากแล้วก็มาไวไปไวมากๆถ้าใครสนใจต้องรีบโอนจองล็อกไว้ก่อนเลยนะฮะเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะฮะสามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะครับหลังจากที่ลูกค้าโอนจองล็อกรถไว้แล้วก็เตรียมเอกสารไว้รอได้เลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่วิ่งไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับ คันนี้สวยมากๆเลยนะฮะนานๆจะเข้ามาทีนะฮะสวยๆแบบนี้แต่งครบแบบนี้นะฮะพลาดไม่ได้นะครับต้องบอกลูกค้ากันก่อนเดี๋ยวเราต้องมีการเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยนะฮะให้อีกแบบหนึ่งนะครับให้อีกส่วนหนึ่งให้เนียบเลยนะผมตอนนี้คือมารีวิวเบื้องต้นกันก่อนนี่ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับลูกค้าครับอันนี้คือรถเดิมๆเข้ามาใหม่นะฮะเพียงแค่ล้างผิวเบื้องต้นภายนอกให้เรารีวิวเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวภายนอกภายในเราต้องเก็บงานให้เนียบแน่นอนนะฮะรอยริ้วรอยขีดข่วนต่างๆนะฮะหรือว่าสิ่งสกปรกคราบขี้ไคลนะฮะคราบเหลืองต่างๆเราจะมีการขัดให้ใหม่นะฮะแล้วก็ทำสปาภายในให้ด้วยห้องเครื่องด้วยนะครับ อันนี้คือมารีวิวเบื้องต้นให้ก่อนนะฮะ ใครช้าไม่ทันนะครับคันนี้นะครับโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลยนะครับถ้าใครสนใจนะฮะในราคา665นะครับ 665,000 บาทรถประวัติดีนะครับเข้าศูนย์ตลอดเช็คได้เลยคันนี้สวยจริงๆรถเดิมนะเจ้าของเป็นรถบ้านมือเดียวใช้มือเดียวนะครับผมนี่นะฮะเราก็แต่งครบเจ้าของค่อนข้างที่จะดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับผมนี่แหละฮะภายนอกก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะครับผมตามมาเลยว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มีออปชันอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับด้านในนะฮะ สนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับ 095-056-6926 นะครับผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการหรือว่าสามารถกดลิงก์ไลน์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะผมย้ำเสมอเลยว่าจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะรถทุกคันนะฮะผมมีเสน่ห์ลงตัวนะฮะเป็นของมันเองอยู่แล้วนะฮะรถมือสองนะนี่คือเสน่ห์ของรถมือสองจริงๆนะฮะ นี่ครับด้านในนะฮะก็เป็นเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานเลยนะฮะตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะเดิมๆเดี๋ยวเบาะคนขับช่วงนี้นะฮะเราจะมีการเก็บงานให้นะก็จะมีรอยยับรอยย่นตามปกตินะแต่ว่าเป็นเบาะเดิมๆเลยนะทั้งเซ็ตเลยนะครับเป็นเบาะเดิมทั้งเซ็ตเลยเป็นเบาะหนังแล้วก็เบาะคนขับนะฮะเป็นปรับไฟฟ้า6ทิศทางนะฮะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะตัว scuff plate นะมีตัวสแตนเลสกันรอยให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ตัวควบคุมต่างๆนะฮะเดิมๆเลยจะเห็นได้ว่าแผงควบคุมไม่มีการสึกไม่มีถลอกเลยเดิมๆเลยนะฮะ แผงประตูก็มีบุนุ่มนะฮะเป็น soft touch มาให้นะฮะผมตรงนี้กระจกขึ้นลงนะฮะผมทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ1บานนะฮะ central lock มีให้ครบนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถปรับไฟด้านหน้าได้นะฮะปรับไฟเรือนไมล์ได้นะกระจกพับปรับองศาไฟฟ้าได้พับเก็บแบบไฟฟ้าได้อีกนะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครบครันเลยนะฮะสามารถปรับในส่วนของ ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายสามารถปรับในเรื่องของเครื่องเล่นได้นะฮะด้านขวาก็ปรับเป็นรับโทรศัพท์หรือว่าตัว display หน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับผม นะฮะ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับระบบแอร์ออโต้นะครับผมหน้าจอ DVD กล้องมองหลังและ Navigator นำทางครบเลยนะฮะคันนี้นะ สวยงามนะครับผม ตัว 2.5V นะฮะจะยังไม่ได้ตัว Cruise Control นะฮะ Cruise Control จะเป็นตัว 3,000 นะเครื่อง 3,000 ตัวนี้เป็นตัว 2.5V แต่ก็ได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็รายละเอียดชุดแต่งต่างๆค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สปอร์ตมากๆนะฮะคันนี้นะ เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สภาพเดิมๆเนียนๆกันเลยนะฮะเป็นเบาะเดิมๆคู่ตัวนะครับผมไม่ได้มีการเปลี่ยนเบาะ ตะเข็บเบาะเดิมๆนะฮะไม่มีรอยแตกนะฮะไม่มีรอยขาดในส่วนของตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะหนังสีครีมเดิมๆเลยนะครับคันนี้ ตัว scuff plate นะฮะก็มีติดให้ทุกบานเลยนะครับผม scuff plate กันรอยนะฮะแล้วก็คันนี้นะฮะเจ้าของเดิมก็ติดพรมนะฮะเป็นพรมในส่วนของพรมด้านล่างเป็นพรมผ้านะฮะแล้วก็มีตัวผ้ายางทับให้อีกนะฮะซึ่ง ลูกค้าเดิมก็ค่อนข้างดูแลรักษารถพอสมควรเลยสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ที่ผมบอกนะฮะภายในก็ยังได้ออปชั่นเพิ่มเติมเสริมมาให้ในส่วนของหน้าจอนะฮะเป็นจอนี่ฮะ DVD นะคันนี้เป็นจอ LED แบบ Full HD นะขนาด 11.6 นิ้วนะครับผมเชื่อมต่อ Built-in กับจอหน้านะครับก็ดูหนังฟังเพลงได้นะครับคันนี้ซึ่งเจ้าของเดิมนะติดเพิ่มเติมมาให้นะฮะนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะฮะแล้วก็ดูหนังฟังเพลง Entertainment ครบครันเลยนะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวจริงๆแล้วก็สปอร์ตลงตัวด้วยชุดแต่งรอบคันล้อแม็ก นะฮะราคา 665,000 บาทคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าก็สวยๆเลย นะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมสภาพภายในเลี่ยมมากนะฮะต้องบอกว่าสภาพภายในเนี่ยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยภายนอกก็เพียงแค่ล้างผิวนอกเท่านั้นเองนะครับผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะฮะนี่ครับ คอนโซลด้านในนะฮะสวยๆเลยคันนี้เครื่องยนต์ 2.5V นะฮะเป็นตัว V แล้วนะเครื่องยนต์ดีเซลปี 2013 จด 14 นะครับคันนี้นะ นี่นะครับ แอร์หลังนะครับผมระบบแอร์ออโต้นะครับผมคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามหน้าจอ DVD นะครับผมคันนี้สวยงามเลย ใครสนใจรีบนะครับคันนี้นะเข้ามาไวออกไวนะรถสภาพสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมกับเจ้า Toyota Fortuner 2.5V ปี 2013 จด 14 นะครับสีขาวพร้อมชุดแต่งรอบคันนะฮะภายนอกสเกิร์ตรอบคันเลย แล้วก็ด้านในก็มีจอมาให้ด้วยนะขนาด 11.6 นิ้ว เป็นจอ LED แบบ Full HD นะครับผม นี่นะฮะสวยงามมากๆเลย นะฮะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับราคา 665,000 บาทเท่านั้นนะฮะย้ำนะฮะ 665,000 บาทเท่านั้นลูกค้าได้ออปชั่นทุกอย่างทั้งหมดเลยนะเราไม่มีการถอดออกนะในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะฮะรถสวยมากๆนะครับผมนี่ครับรถสวยมากๆเลย ด้านท้ายของเขานะก็ติดพรมกระดุมมาให้ด้วยนะเป็นพรมหนังตรงนี้ก็คือกันน้ำได้นะฮะผมกันสิ่งสกปรกสามารถทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับนี่นะบ่งบอกถึงความดูแลเอาใจใส่ของลูกค้า ซึ่งเป็นเจ้าของเดิมว่าดูแลรักษารถ เป็นอย่างดีนะครับผมนี่ฮะ นี่คือรถเดิมๆที่เข้ามานะฮะก่อนจะปรับสภาพนะฮะผม นี่ครับหัวน็อตเดิมๆเลยด้านท้ายนะฮะน็อตเดิมๆเหลี่ยมชัดนะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขันนะฮะแผงประตูท้ายเดิมๆไม่มีการเก็บรายละเอียดไม่มีเคลมสีมานะครับเดิมๆเลยนี่นะฮะ รายละเอียดรถเดิมๆนะฮะตัวเบาะด้านข้างนะฮะแถวที่3ก็สามารถพับเก็บแขวนข้างได้นะฮะอุปกรณ์พื้นฐาน ที่ติดมากับรถไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือและแม่แรงก็อยู่ครบสมบูรณ์เลยรวมถึงล้อยางอะไหล่ด้านล่างด้วยนะฮะตัวหลังเบาะนะสังเกตเลยนะฮะตัวเบาะนะฮะไม่มีแม้กระทั่งรอยขีดข่วนเลยนะฮะตรงนี้นะฮะสวยๆเลยนะซึ่งบ่งบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานดูแลรักษาดีนะครับแล้วก็ประวัติเนี่ยเข้าศูนย์ได้นะฮะ maintenance ศูนย์ตลอดเลยแล้วก็เช็คศูนย์ได้คันนี้นะกล้าการันตีเลยว่ารถสวยจริงๆนะคันนี้นะใครสนใจรีบเลยนะครับแต่งมาให้ครบแบบนี้เฉพาะชุดแต่งก็หลายหมื่นแล้วนะครับผมคุณลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอนกับราคา 665,000 บาทนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับผม นี่นะครับ โทรมาที่เบอร์ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะวันนี้ผมมารีวิวเบื้องต้นให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะฮะว่ามีรถเข้ามาใหม่ 1 คันสำหรับ Toyota Fortuner ที่ลูกค้าอยากได้กันนะเป็นตัว PPV 7 ที่นั่งนะฮะที่ขายดีที่สุดเลยในตอนนี้นะฮะเป็นเจ้าตลาดด้วยนะฮะรุ่นนี้ 2.5V หายากจริงๆนะฮะถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะหล่อๆแบบนี้นะครับผมมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับผม นี่นะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถ้าสนใจรีบโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับ 095-056-6926 นะครับผมหรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมสามารถกดลิงก์ไลน์เพิ่มเพื่อนทักมาได้เลยสนใจคันนี้ส่งรูปมานะโอนจองไวโอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผมหล่อๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้อีกหน่อยก็สวยงาม ไม่แพ้ป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับ ในส่วนของคอนโซลนะฮะด้านในสวยงามมากๆเลย นี่ครับ นี่นะฮะ สวยงามจริงๆสำหรับคันนี้นะครับผม Toyota Fortuner 2.5V แต่งครบนะฮะปี 2013.14 นะครับผมราคาพิเศษ 665,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจไม่ควรพลาดนะฮะถ้าพลาดแล้วเสียดายแน่นอน นี่นะครับพลาดแล้วเสียดายแน่นอนสำหรับคันนี้รถสวยเดิมนะฮะผมประวัติเข้าศูนย์ดูแลรักษาดีแล้วก็ภายในก็มีจอให้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ ภายในมีจอขนาด 11.6 นิ้วเป็นจอ LED แบบ Full HD ให้นะฮะดูหนังฟังเพลงสำหรับครอบครัวสบายเลย นะฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม 665,000 บาทรถเข้ามาใหม่ล่าสุดวันนี้เองนะฮะเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทรถนะฮะมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยว่าคันนี้ใช้งานเดิมๆไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับ เอาละครับเราเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันหน่อยแล้วก็ลองมาสตาร์ทรถดูนะครับว่าคันนี้นะฮะใช้งานเดิมๆไปกี่กิโลเมตรแล้วนะฮะ นี่นะครับ กุญแจก็เป็นรีโมทดอกไข่นะครับผมเป็นรีโมทนะฮะ นี่นะครับ แจ้งเลขไมล์ตรงเดิมๆกันเลยนะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 260,000 กว่าโล
ไม่มีการจัดการขยะมูลฝอยทุกวันกับอุปกรณ์การขาย
นะเป็นรถใช้งานเดิมๆนะฮะ maintenance ศูนย์ตลอดนะฮะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยประวัติดีนะครับถึงจะใช้งานเยอะนะฮะแต่รถสวยจริงๆนะฮะผมคันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ ราคา 665,000 บาทนะฮะ 2.5V ปี 13.14 นะได้ 13.14 แล้วก็แต่งครบด้วยนะฮะแล้วก็เจ้าของดูแลรักษาดีประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ได้นะครับผมคันนี้ลูกค้าได้ไปนะฮะมันนั้นต่อได้สบายๆเลยไม่ต้องกังวลนะฮะคันนี้นะสวยงามมากๆเลย ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ 665,000 บาท นะฮะเจ้าของเดิมมือเดียวนะฮะ ดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ได้ชุดแต่งนะครบเลยนะฮะใครได้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้ นะฮะเดี๋ยวผมไปให้ดูไฟด้านหน้าหน่อยนะฮะที่ลูกค้าแต่งมาให้เพิ่มเติมในส่วนของไฟด้านหน้านะฮะเป็นไฟ LED นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวชุดโคมเลนนะฮะโปรเจคเตอร์ที่เป็นตัวซีนอนแล้วก็มี LED ด้วยนะซึ่งลูกค้าเดิมเนี่ยก็เป็นคนที่รักรถนะฮะแต่งเพิ่มเติมมาให้นะฮะลูกค้าใหม่ได้ไปก็สบายเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมคันนี้นะฮะ maintenance ต่อได้ดูแลรักษาต่อได้เอาไปใช้งานสบายๆเลยรถสวยๆแบบนี้นะฮะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์แล้วรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะราคา 665,000 บาท Toyota Fortuner 2.5V นะสภาพสวยเดิมแต่งครบเลยเจ้าของ